ครับสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ตาม
บ
FC เพิ่นเรียกร้องเนาะค่ะกำลังฮอตกำลังดัง คือแม่ดาว690เพิ่นแม่นเลขเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะค่ะ ไปงวดแรกเบิกทรัพย์ก็บ่เชื่อเพิ่นปานใดเดะ
อืม
อันเลขแม่นเพิ่นว่าถูกเบิดปียายๆจะเอาเลขแบบใดว่าซั่นห้วยจุดธูปเอาแล้วว่าซั่นจุดธูปปู่เวสว่าซั่น
อืม
เฮ้ยจุดธูปซื่อๆมันสิออกบ่ว่าซั่นคิดๆในใจเนาะปรากฏว่าออก690ตรงๆป๊าดสมาแม่นแต่นำหาสินตัวบาดนี้แม่ดาวเจ้าสมาแม่นแต่ปีหนึงเจ้ารู้จักเที่ยว่าซั่นบ่รู้จักเที่ยเอาเบิกทรัพย์สิพาตามแม่ดาวเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เป็นกระบวนกำลังใจเนาะมีเขามีหลุดแหละ ฟังมักจังเอาบ่แม่นว่านำเสนอ10อาจารย์ก็ซื้อนำ10อาจารย์บ่แม่นเด้พี่น้อง มันอยู่ที่ความชอบถ้าเราบ่มักเราก็บ่ต้องซื้อเนาะก็ให้ระมัดระวังในการซื้อนำมื้อนี้สิโทรสัมภาษณ์แม่ดาวเพิ่นแต่ว่าแรกๆน่ะเพิ่นปล่อยมาแล้วล่ะบางคนก็บ่เห็นเด้มื้อเรานัดกันมื้อวันเสาร์หั้นน่ะ
ครับ ครับผม
โทรไปแล้ว ไปนำแล้วนำฮอดหม้องแล้วว่าแม่นอันแม่เด้เพิ่นปล่อยมานี่เอาโทรต่อสายเพิ่นจักบาทเนาะไปฟังคำยืนยันว่ามีโค้งสุดท้ายบ่ปล่อยเลขไปแล้วฝันดีบ่เนาะค่ะ
คือแม่ดาวโทรมานะครับผมก็เลยเออ
เพิ่นสิเน้นตัวใดเพิ่นฝันดีได้อเพิ่นว่า
อ่า
แต่ว่าก็มี FC ฝากเงินไปให้เพิ่นมื้อนั้นเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นได้รับ
อ่า
ฮัลโหลจ้า
แล้ว บัดดีจ้า
ครับ
จ้าแม่วางไหนน้อ
ฝันดีว่าจ้าเสี่ยงเลขน่ะ
โอ้อันตอนขากลับแม่ก็มาดึงลอตเตอรี่ย่างละใบเนาะ
นะดึงตัวไหน
913กับ903จ้ะ
913กับ903เด้อลูกสำรวจก่อนเด้อว่ามันมีบ่
อืม 903ไม่มีดิ
เดี๋ยวจับไว้นี่ก่อน
ครับ
เอาคือได้มา903แล้วแม่
แม่มา เนาะจ้ากลับมาแม่ก็มาดึงลอตเตอรี่ไว้
อืมข้างนี้เบิกทรัพย์
ดีอยู่จ้ะ
ฝันว่าจังไหนครับแม่ครับ
ฝันว่ามีอันแม่ไปหยังมันเป็นหนทางแล้วมันเป็นหลุมแม่เลยลงไปกอบเอาขี้หินขึ้นมาน่ะค่ะ
ครับ
มันเป็นหลุมเลิกๆนะคะ อันนี้ความฝันคืนแรกเนาะ
ครับแม่
เมื่อคืนนี้แม่ก็มาฝันที่เพื่อนไปนำกันน่ะมาแย่งเอากระเป๋าแม่
ครับ
แม่ซูนให้เขานำแย่งเอากระเป๋าคืนมาว่าเงินอยู่ในหันมี3,000 นะเงินอยู่ในหันกันคักๆหันดอกเอาคืนมาเอาคืนมาดอกว่า
อ่า เออ
นำแย่งคืนเอาจนได้
นะ
ได้กระเป๋าไปนั่นน่ะ
แม่ได้ดึง30ไว้บ่แม่บอกลูกสองตัวน่ะ85กับ30เนาะ
จ้าอายุแม่85นะก็ฝันเกี่ยวแม่ยามใดเลขมาออก30เนาะอันนี้ความ
โอ้สาธุมากเลยแม่เนาะ
จ้า
ดึงไว้แล้วบ่30
แล้วบัด อัน แม่ดึงไว้เมื่อนั้นบ่มีตกกลับแม่ได้แต่03 30ยังบ่ได้ดึงไว้จ้า
อืมได้แต่03
จ้าได้913กับ903เมื่อนั้นนะ
ค่ะแต่ว่าฝันเที่ยใดนี่ออก30ว่าซั่น
ดึง จ้าที่ฝันเกี่ยวแม่ยามใดมันมักเป็นแนวนั้นนี่ก็ความฝันเนาะคันมา
อืม ค่ะ
ตั้งแต่กี้เก่าก็คือแม่นน่ะเนาะ อันละที่อันแม่ฝันยามใดนะคันมันกับแม่มันมา30น่ะจ้ะ
ค่ะ
วันนั้นมันออกมาตรงๆ630แม่ซื้อก่อนหน้านั้นมันออกอีหยังว่ามันนี้630แม่บ่นำมาออกนำก้นแม่ 630
อื ม
โตได้5,000งวดมัน30
อัน930นี่มาจั่งใดแม่
903
903
903บ่แม่ก็เลยดึงก็สิดึงเอาหันเพราะว่ามันก็ เลขหนึ่งมันเป็นเลขศูนย์ได้ซะนี่นะ
อืม เลขหนึ่งมันเป็นเลขศูนย์โอ้อัน913นี่จุดธูปปู่เวสคือเก่าน่ะบ่แม่
จ้าแล้วบัดนี้
ที่ว่าแม่นๆน่ะ
จ้าแล้วแม่ก็เลยออกมาแม่ก็เลยหาดึงไว้นะ
อืม
มาบ้านฝันดีอยู่ฝันจังซั่นแหละล่ะเมื่อคืนนี่ก็สิแจ้งฝันอีกฝันเห็นพญานาคแหม
โอ้
โอ้
คือฝันดีแท้ฝันเห็นพญานาคว่านี่แหม
พญานาคแล้วเพิ่นนั่นเกอคอขึ้นมาแม่เหลียวไปเห็นจากสิแม่นบ่แม่นนี่ความฝันคันบ่ว่าแม่คิดมากเนาะ
อืม
แม่ก็คิดทั้งคิดทั้งอธิษฐานขอให้เขาให้ชาวโลกได้ มีความสุขคันเพิ่นถูกนะแม่ว่าจังซี่เนาะแม่อธิษฐานเนาะ เหลียวไปเห็นหัวงูเพิ่นน่ะแดงจึงคือ913ว่าซั่น
อืม อัน
ฝันนี่น่ะฝันนี่น่ะ
เดี๋ยวอัน ความฝันแม่ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะ
ฝันแม่ฝันว่าเขาแย่งกระเป๋าไปแล้วแม่แย่งคืนมาได้เนาะความฝันเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แย่งคืนมาได้แล้วแม่ก็เลยไปจักไปหยังละไปแล้วไปกำลังสิข้ามห้องไปมันเป็นห้องคือจังมันเป็นคลองน้ำนี่แหม
จ้ะ
แล้วไปเห็นพญานาคลอยอยู่
อืม
ลอยอยู่แม่ก็เลยว่าอุ้ยเพิ่นมาเพิ่นมานี่ก็เลยว่าสาธุสาธุความฝันแม่เนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยยกหัวขึ้นแหม ในความฝัน
อืม
เพิ่นยกหัวขึ้นแม่ก็เลยเหลียวเห็นเลข913ชั้นแดงจึงครึ่งแม่ก็แก้ฝันสู่หมู่ฟังแต่มื้อเช้านี่แล้ว
เห็นอยู่หม้องใดแม่ของ
แหม
อยู่หัวบ่
จ้าอยู่หัวพ่อพญานาคน่ะ
โอ้ ตรงกับเลขธูปปู่เวส
จ้าจังว่าจังนี่ก็ความฝันเนาะหรือ
จ้า
แม่คิดของเอ๊ะหรือคิดมากบ่ เนาะ
<laughs>
จิตฝันนั่นดอก
ฝัน
ไปฝันย้ำว่าซั่นพ่อ
แม่
ฝันสามคืนซ้อนเลยบ่แม่
อันแม่มาแต่ว่าหันแม่ก็ฝันว่าได้ไป
อืม
อันลงไปในหลุมแล้วไปกอบเอาอันขี้หินเขาลงก้นไปหอบขึ้นหอบขึ้นนะ
อื
ครับ
ม
มือหอบขี้หินขึ้นมาน่ะมันเป็นหลุมนะ
ค่ะ ป๊าดหอบเอานี่ก็ได้แล้วเด้แม่หนูว่า
จ้าขอบคุณเนาะแล้วบัดนี้เมื่อคืนก็มาฝันจังซั่นล่ะจ้ะ
อื
อื
ม
ม
ตามนั่นล่ะที่แม่ก็จำได้ซุเทื่อแม่ก็จำบ่ค่อยได้เด้
แม่มักตัวใดจ้าส่วนตัว
อันแม่นเว้าตามตรงแม่น่ะ มักซื้อมักอีหลีคือมัก3003
โอ้3003มักอีหลีเนาะแม่เนาะมักคักๆเนาะงวดนี้เนาะ
จ้า จ้าแม่ก็บ่ทันได้นั่นดอกแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นั่นล่ะ
อืม จ้า
ก็ตามนั่นแหละแม่ก็ได้
ว่าถือว่าฝันย้ำเลยเดะนี่เนาะแม่เทิงบนเทิงล่างคือตัวเก่าฟันธงตัวเก่าเลยเนาะ
จ้าจ้าก็ตามนั่นเนาะแม่ก็ฝันตามนั่นแม่ก็เว้าสู่ฟังตามนั่นล่ะ
บ่เปลี่ยนเนาะ ปีนี้ถือจักเที่ยล่ะแม่
ปีนี้ตั้งแต่ปีใหม่มาแม่ก็ถือมาเรื่อยๆบ่ถืองวดอัน1617ล่ะจ้ะ
โอ้เป็นหยังจั่งบ่ถูก
โอ้ยขอบคุณแม่บ่นำเลขที่เก่า
โอ้ป๋าทิม
แม่แต่ว่าแม่นำแต่60นะ
ค่ะ ปีนี้บ่ทันหลุดเลยหลุดเที่ยเดียวหั่นตั่วเนาะ
จ้ะเพราะว่า
เออ
มันนั่นจังใดล่ะแม่ซื้องวดก่อนๆเขาออกงวดก่อนๆก็ได้มันมาออกนำหลังมันบ่16 17แหม
อืม
แต่ว่าแม่เอาอยู่ได้แม่เอา07กับ06
ค่ะ
เอาอยู่แต่ว่ามันก็มาออกซั่นแม่ก็เลยบ่ได้เนาะ
จ้ะงวดบ่หั้นก็ตรงๆเลยสามตัวเนาะ690เนาะ
อันนี้ บัดนี้แม่ก็เลยมาจุดธูปเนาะเลขออก
ค่ะ
1617แล้วแม่ก็มาจุดธูปเลยมื้อนั้นน่ะยามแลงแม่ก็มาจุด
อืม
มาจุดได้ล่ะ
อืม
ได้690ตื่นมื้อเช้าแม่ก็โทรไปหาลูกอยู่กรุงเทพ บอกแกซื้ออันเลขลาวนำแกบ่ซื้อเนาะมันก็ออกเลขลาวนำมื้อนั้นน่ะ
อืมงวดที่แล้วใช่ไหมครับแม่
งวดที่แล้วเนาะแล้วบัดนี้แม่ก็เลยไปออกไปนั่นล่ะก็เลยไปดึงไว้690ดึงตะลี่ไว้สองใบแหละหมู่แบ่งเอานำใบหนึ่ง
อืม
กันบัดมากลับมาบ้านก็คือจังไปสัมภาษณ์กันมาแม่ไปวัดมาพ้อกันกับ อันโอปอกับเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า 30นี่ดึงไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
มาแล้ว จ้าแล้วบัดนี้มาบ้านเขาเจ้าบ่ขายแล้วได้เขาเจ้าขายแต่มื้อเลขออกแหม
อืม
<laughs> เขาเลยบ่ทันขายบ่เป็นหยังแม่อั่น
ไปถาม หม้องนั่นก็อ่านหม้องนี้ก็ดังหม้องนี้ก็ดังเลขสามตัวนะ690กระจายครึ่ง0609กระจายครึ่งแม่90กระจายครึ่งแม่ก็เลยโอ้ยขอบคุณหั่นดอกเงินช่วงนี้เงินแม่ซอดเนาะยางก็บ่ออกนะแม่ตัดยางเนาะ
เออ อืมได้ซื้อบ่ได้ซ้ำบ่บ่หันอันหลาย
บ่ได้ แต่ว่าแม่ได้ 60 นั่น 5,000
ก็ยังดีเนาะแม่เนาะ
งวด
ยังได้ 5,000 เนาะ
จ้า พอได้ทำบุญนั่น
เอา งวดนี้อวยพรให้เอฟซีนำแน่แม่
จ้า แม่ก็ขออวยพรเนาะ ขอให้เอฟซีได้เบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภสุผู้สุคนเนาะ
ครับ
ค่ะ สาธุ
ครับ ขอบคุณคุณแม่ครับผม ครับ
โอ้ย หมานๆ แม่เนาะ หมานเนาะ
ครับผม ครับ อันนี้ก็เป็น
ค่ะ ถือว่าตัวเก่า แต่ก็ฝันย้ำอยู่เนาะค่ะตัวเลขก็ได้มักจั่งตามเด้อ
ครับ
เป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงแต่เบิกทรัพย์ไปดึงมาและละ
ครับผม
30 ลอตเตอรี่น่ะ ดึงมาเสี่ยงไว้ใบหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวคันเพิ่นฝันย้ำจั่งซี้ค่ะ บ่แน่เด้อเนาะ
เป็นความฝันเนาะ
อาจสิไปหา เป็นความฝัน ดึงลอตเตอรี่ไว้อีก มันเป็นความฝัน แล้วแต่มักหรือบ่มักเนาะค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม จั่งใดเบิกทรัพย์กับโอปอก็สิตามให้อีกเด้อ
ครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับ ขอบคุณครับผม เบิกทรัพย์